ตะลุยกินอาหารเจที่เยาวราชค่ะ มีร้านไหนอร่อยบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ พอมากเลยตื่นเต้นมากเลยอะไม่ได้มาเดินเล่นเยาวราชนานมากๆเลยค่ะโหแต่ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลอาหารเจด้วยนะคะ เขามีเมนูเยอะแยะมากมายเลย ร้านแรกเลยนะคะ พี่สาวของทอดทุกคนคือชิคเดินผ่านมาแล้วแบบเฮ้ยมันน่าทานมากเลยอะคือเขาทอดแบบร้อนๆเลยนะคะ ชิคสั่งเป็นเผือกทอดค่ะ แล้วก็มีปอเปี๊ยะด้วยนะ คือที่เนี่ยเขาจะขายประมาณ สี่ชิ้น ห้าสิบ บาทเองอะแล้วคือแบบน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยชิคขอเติมถั่วเขาด้วยนะคะ ทานแบบกำลังร้อนๆเลยอะทุกคนแล้วมันกรอบมากแล้วแบบเผือกทอดเขาแบบดีสุดๆเลยอะมันหนุบๆด้วยนะแล้วก็กรอบๆอร่อยมากเลยอะคือทานไม่หยุดเลยค่ะเนี่ยดูสิแล้วแบบบรรยากาศวันนี้คือแบบมีงานมีฉลองอะไรคือเลิศเวอร์เราเดินมานิดนึงนะเจออันนี้ด้วยทุกคนคุณชายหมูกรอบนะ เนี่ยก็เลยเจอก็เลยแอบขอถ่ายวิดีโอนิดนึง <laughs> คือมีนะอยากทานมากหมูกรอบจิ้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้ำจิ้มของเขาเลยค่ะ แล้วพอจะขับรถกลับบ้านก็เลยต้องแวะตอกลงหมูก่อนทุกคนมาทานน้ำแข็งใสร้านโปรดที่สุดมะพร้าวกะทิค่ะใส่เยลลี่ก็อร่อยนะ